ไม่ดีแล้ววะ
ไอตัวที่เคาะกูมันอยู่ไหนวะ หน้ามึงหน้ามึง ตรงหินเลยเจ็บมากโผล่ขึ้นไปยิงได้
มันโดนแจม หมดยัง มีป่ะมีตรงกูอีกป่ะตรงกูมีอีกป่ะมีคน
ยัง ไม่รู้ไม่รู้กูอยู่หลังมึงกูอยู่หลังมึงกูมองไม่เห็น
มีล้มคนหนึ่งอ่ะ อ๋อมี
เยอะป่ะออกหมดแล้วดิ
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง วิ่งมาละ
ไหนวะ
นู่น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 
แล้วตัวใกล้อะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วตัวใกล้หมดแล้ว เอาคิวก่อน ตรงเนี้ย
สองดิ
เหลือหนึ่งล้มไปสองข้างหน้ากูอะ
สามสี่ห้าเอาดิ
เออ จบ
อ๋อล้มไปตัวหนึ่ง
ใช่ล้มมาชาร์จกูก่อนตัวหนึ่งแล้วก็ล้มอีกตัวหนึ่ง
ไป